ฮือกันทั้งประเทศ กรี๊ดกันทั้งประเทศ วัคซีนเข็มสามแอสตราโผล่ที่บุรีรัมย์
เอาไหนฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าไงนี่ท่องกันมาทุกวันเลยนะบุคลากรเขาก็ร้องหากันอยู่นะ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ในโซเชียลเนี่ยร้อนฉ่าเลยก็เพราะว่า ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่ง
ค่ะ
ในเพจของสถานีตำรวจภูธรบ้านใหม่ชัยพจน์
จังหวัดบุรีรัมย์
เป็นเพจของโรงพักเอง
ใช่แล้วเพจ
โรงพักเขาเอาภาพมาโพสต์อวด พร้อมกับบรรยายว่า
แฮชแท็กเข็มสามสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ พันตำรวจเอกสุเอก ฉินธนทรัพย์ผู้กำกับสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์ได้ประสานการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิกระตุ้นภูมิเข็มที่สามยี่ห้อแอสตราเซเนกา กับทางสาธารณสุขอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับข้าราชการตำรวจแล้ว จำนวน สิบเอ็ด นายอาการผลข้างเคียงไม่มีสถานีตำรวจภูธรบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์กลัวไม่รู้ไงอืม
โพสต์อวด
อวด
ตำรวจโรงพักนี้ บ้านนอกก็จริงแต่เข็มสามได้ฉีดแล้วครับ
แล้วไม่มีอาการ
แอสตราด้วยนะแอสตราด้วยนะ
แล้วไม่เท่านั้นนะคุณดนัยกลัวจะไม่เชื่อ
ฮะ ฮะ
มีรูปประกอบด้วย
มีรูปประกอบอ่ะไปดูรูปประกอบอ่ะพลิกไปดูรูปประกอบ
ฉีดจริง กลัวจะไม่จริงไงเออ
ไปดูภาพต่อไปเห็นไหมครับ สถานที่ฉีดขึ้นป้ายหราสถานที่บริการฉีดวัคซีนโควิดอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ไปดูอีกหนึ่งภาพสิครับ
อันนี้ชัดมากแอสตราเซเนกาเข็มสาม
แอสตราเซเนกา
ไม่ใช่หนึ่งหรือสองนะ
เข็มสาม
เข็มสาม
คือคือคือไอ้จุดฉีดเนี่ยมันมีอยู่มุมหนึ่งเขาขึ้นป้าย แอสตราเข็มสาม ทันทีที่ภาพนี้ปรากฏมันยิ่งทำให้ทั้งสังคมเนี่ย มันจี๊ดเข้าไปในหัวจิตหัวใจเลย
แน่นอนสิก็เลยเมื่อเรายังท่องกันอยู่เลยว่าเข็มสามแอสตราเนี่ยให้บุคลากรด่านหน้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเนี่ยเขารออยู่เพราะเสี่ยง
คนในประเทศนี้คนในประเทศนี้จำนวนมหาศาลที่ยังไม่ได้ฉีดแม้กระทั่งเข็มหนึ่ง แต่เขาก็ยอมนะถ้าจะมีการฉีดเข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่สาธารณสุขด่านหน้าเขายอมเขายอม
ใช่ ใช่เพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงใช่
เขายอม
ยอมยอมทุกคนยอม
เขายอมรอแต่อยู่ๆไอ้เข็มสามแอสตราไปโผล่
ตำรวจสิบเอ็ดนายเอาชัดๆไปเลยอืม
ที่ ไปโผล่ที่บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์
ตำรวจสิบเอ็ดนายทำไมได้ฉีดก่อนนี่คือคำถามได้ไงได้ไง
คิดดูสิ ขนาดอาจารย์ธงทองจันทรางศุ อดีตปลัดสำนักนายก
โอ้โห นี่ก็ร้อนฉ่าเหมือนกันนะ เห็นแล้วร้อนฉ่า
นั่งไม่ติดอาจารย์ธงทองนี่ของขึ้นเลย
อืม
แต่สไตล์อาจารย์ธงทองขึ้นอย่างไรมันก็ขึ้นแบบธงทองจันทรางศุ
นิ่งๆเงียบ
คือโพสต์เรียบร้อยใช่แต่ว่า
ๆใช่โอ้ยแต่ร้อนฉ่า
แต่เจ็บนะโพสต์ว่า
ใช่ค่ะดูไหมดูไหม
โพสต์ว่า
ตำรวจที่บุรีรัมย์ได้ฉีดวัคซีนเข็มสามแล้วดีใจด้วยครับเพียงแต่สงสัยว่าผมตามไปดูในเพจของโรงพักโพสต์นี้ไม่ปรากฏอยู่แล้ว ถ้าเป็นข่าวปลอมก็บอกมาเลยนะครับ จะได้แก้ข่าวให้ แต่ถ้าเป็นข่าวจริงก็ชวนให้ผมสงสัยอะไรต่อไปอีกเยอะ เป็นคนขี้สงสัยนี่ลำบากจริงๆครับ โอ้โห เรียบๆง่ายๆแต่แรงฟาดแรงอ่ะ
ในโซเชียลมันว่อนใช่ไหม
มันเห็นอยู่แล้วอ่ะ
จนกระทั่งไปเข้าตาอาจารย์ทองทองใช่ไหม
อืม
อาจารย์ทองทองก็สืบค้นย้อนไปที่ต้นทางก็คือเพจของโรงพักปรากฏว่าลบทิ้ง
ไม่เจอ ไม่เจอไง
ปรากฏว่าล้มทิ้ง
ถ้าอาจารย์ไปดูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม วันแรกที่เขาสนั่นกันบุรีรัมย์นะ อาจจะเจอไง อาจารย์มาดูวันที่ ยี่สิบห้า เลยไม่เจอ
เขาลบทิ้ง
ใช่
แต่ไอ้ย่อหน้าสุดท้ายบรรทัดหลังๆของอาจารย์ทองทองฟันธงไปแล้วล่ะมันเป็นของจริงไม่ใช่
เออ
fake news
เออ
อิจฉา
อิจฉา ดีใจด้วยครับ อาจารย์บอกดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยครับแสบ
อืม
ในบัดดลนะบิ๊กหลวง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ค่ะ
พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ
บุญ อืม
แต่งตั้งยกย้ายเที่ยวนี้คงได้ขยับขึ้นพลตำรวจเออคงได้ขยับขึ้นผู้ช่วยผบตรนะบิ๊กหลวง ทีนี้แต่ถ้าเลือกได้บิ๊กหลวงไม่อยากขึ้นผู้ช่วย <laughs> ไม่อยากขึ้นผู้ช่วย
เอานะเอานะ
อันนะบิ๊กหลวงออกมาปกป้องลูกน้องเลย
ใช่ ชี้แจงภาพเนี่ยที่ตำรวจมีการโพสต์แบบนั้น
ย่อเรื่องเลยดีกว่า
อืม
บิ๊กหลวงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามก็ออกมาแก้แทนลูกน้อง ตำรวจไม่มีน้ำยาหรอกตำรวจไม่มีอำนาจในการประสานขอวัคซีนเข็มสามประสานขอแอสตราไอ้เรื่องฉีดเข็มสามแอสตราเนี่ย
ไปถามสสจจังหวัด
มันเป็นอำนาจของสสจจังหวัด
บุรีรัมย์ เอาให้ชัดเดี๋ยว
สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นที่จะดลบันดาลได้
ใช่
ดังนั้นที่ได้ฉีดอย่าถามตำรวจไปถามสสจ
สสจบุรีรัมย์ อ่ะ ใส่จังหวัดด้วย จะได้รู้
ย้อนเลยแต่ขณะเดียวกันบิ๊กหลวงก็ด่าลูกน้องตัวเองผมก็ผมก็ด่าไปแล้วนะ
อืม
ผมก็ ด่าผู้กำกับไปแล้วนะ
อืม
โพสต์อวดทำไม
เออ
โพสต์อวดทำไม
ถ้าไปแอบแอบฉีดแล้วไม่มีใครรู้ก็ไม่เกิดเรื่องไง
โพสต์อวดทำไม
แต่อยากจะอวดไงว่าได้เข็มสามแล้วนะ เออ แล้วไม่มีอาการด้วยนะ อืม
ทัวร์ลงจนกระทั่งไม่ไหวจะเคลียร์ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งกันไม่ติด
อืม
ร้อนถึงระดับผบตรเลยนะเรื่องนี้
แน่นอนสะเทือนทั้งตำรวจ
ร้อนถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะเพราะเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
บุรีรัมย์ ใช่ ทะเบียนบ้านอยู่บุรีรัมย์ด้วยนะท่านอนุทิน
และทะเบียนบ้านของคุณอนุทินก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
โอ้โห ก็ร้อนสิมาเจอทำแบบนี้
ร้อนสิ
อืมหาเรื่องจริงๆ
ร้อนสิ ร้อนสิ
เขาเรียกว่าหาเรื่องจริงๆ
ในที่สุดนะ โรงพักบ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ต้องชี้แจงผ่านเพจของทางโรงพัก
ไอ้ที่โพสต์อะลบไปแล้วนะ
ชี้แจงว่า
แต่อันเนี้ยมาชี้แจงแทนบอกว่า
ชี้แจงว่า
เรียนทุกท่านทราบ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง สิบเอ็ด นายได้รับคำสั่งให้มีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยโควิด กลับมารักษาตัวที่บ้านเกิด ซึ่งอาจจะต้องเสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด ในการรับส่งซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง จึงได้รับวัคซีนเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ
พร้อมกันนั้นเกรงคนไม่เชื่อ โรงพักบ้านใหม่ชัยพจน์ก็ได้โพสต์ภาพตำรวจสิบเอ็ดนายไปดูภาพสิครับ ยืนยันว่าตำรวจสิบเอ็ดนายมีภารกิจในการ
รับส่ง
ดูแลรถรับส่งผู้ป่วยโควิดจริงๆดังนั้นดังนั้นก็ถือเป็นด่านหน้า
อืม เสี่ยงเสี่ยง
เอาเอาเอาว่ากันไป เอาว่ากันไป
ก็เขาบอกเสี่ยงไง
ว่ากันไป
อืม
ว่ากันไป
ค่ะ